Hello everybody, welcome to Final Pass Combat กับเกม Hungry Shark Evolution นะฮะ ซึ่งเกมนี้ผมก็เล่นมาสักพักใหญ่แล้วล่ะ ก็เล่นจนเกิดอะเนาะ อืม จนได้ฉลามตัวสุดท้ายฮะ โมซาซอรัสนะฮะ หรือมิสเตอร์สแนปปี้ ก็เป็นฉลามที่ค่อนข้างโหดร้าย โหดร้ายมาก boost boost speed ฮะ rocket ไฟลิฟทูไอ้คอนเล็ก อะไรก็ไม่รู้ อืม มาฮะ ก็ตามนี้ฮะ เราจะเอาเป็นฉลาม อืม บวกเงินดีกว่า เฮ้ยแต่เงินเราเยอะแล้วเนี่ย ซื้อหมดแล้ว บูทอ่า เอาบูท มาฮะ ไปชมกันในเกมเลย โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ออกสู่ทะเลเรียบร้อยแล้ว มา ก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ผมห่างหายกันไปหน่อยนะฮะ ก็มีเรื่องส่วนตัวมากมายฮะ ก็ต้องทำนู่นทำนี่เนาะ เพราะว่าเราก็ยัง ยังเป็นนักเรียนอยู่อะ ยังไงสถานภาพก็เป็นนักเรียนนะฮะ ก็ต้อง มีการเรียนรู้อ่านหนังสือ แล้วก็ ตั้งใจเรียนตั้งใจสอบอะไรบ้างเนาะ อืม มา พูดถึงเรื่องที่หายกันไปแล้วนะ ทีนี้ก็มาถึงพูดถึงเรื่องเกมบ้าง นี่ซึ่ง ซึ่งฉลามตัวนี้นะฮะ ถ้าจะปลดล็อกได้ก็คือ ต้องมีไอ ตัวนั้นอะตัวนั้นอะไอตัวไหนอะเออ <laughs> ตัวไหนล่ะ ต้องซื้อไอ ฉลามตัวก่อนหน้านี้ฮะ ที่มันหน้าตาคล้ายเต่าอะเนาะ อืม ซึ่งถ้าหากว่าจะซื้อด้วยเงินก็ต้อง แบบ แบบยังไงล่ะ อืม ถ้าจะซื้อด้วยเงินก็ต้องไอเล่นไอฉลามหน้าหน้าเต่าอ่ะ เออ ให้ ให้มัน เวล เวลถึงเวลสิบอ่ะ เราก็ซื้อตัวต่อไปได้ฮะ ซึ่งไอตัวนี้ก็จะซื้อได้ต่อเลย มันก็จะมีขาย นะ แล้วก็จะมีไอ้กรงนี้ฮะ ที่อัปเดตมาใหม่ของเกมนี้ฮะ เป็นกรงที่เอาเอาไว้ทำนู่นทำนี่ เออ และฉลามตัวนี้ก็กินเรือได้ด้วยเนาะ เป็นข้อดีข้อหนึ่งฮะ มาฮะ เราจะขึ้นเกาะแล้วตะลุยตะลุย เรามีล้อ เรามีล้อฮะ เรามีล้อ มีล้อ เกาะก็เหมือนไม่มี แต่เกาะเมกินนี่มีแน่นอน ทุย มาข้างล่างฮะ ว่ายว่ายทั่ว เราจะว่ายว่อนทั่วทะเลฮะ ฉลามเป็นปลาน้ำลึก แต่ตัวนี้ไม่ใช่ฉลามนี่หว่า มันเป็น อืม เขาเรียกว่าอะไร จะเรียกว่าไดโนเสาร์ก็ไม่ใช่ฮะ เพราะว่าโมซาซอรัสนั้น ถึงจะบอกว่ามันคล้ายไดโนเสาร์ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ไดโนเสาร์ฮะ จาก จากที่ผมไปอ่านมานะ มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อยู่ในท้องทะเลเฉยๆ แต่มันไม่ใช่ไดโนเสาร์นะ อย่าเข้าใจผิดกันละ เนาะ มาฮะ เงียบเงียบแมงกะพรุนคน อะไรก็กินได้หมด กินได้หมดทุกอย่าง ระเบิดก็กินได้ แต่เรายังไม่กิน มา วันนี้เราจะมาตบปูฮะ ตบปูกิน ตบปู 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 ซึ่งปูตัวนี้ก็เป็นปูที่กาก ผมว่าปูตัวนี้ไม่โหดเท่าไหร่หรอกเนาะ อืม ปูหาย ปูหายไปไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าก่อนหน้านี้มันจะมีปูตัวหนึ่งนี่หว่า ปูหายไปไหนวะ ชิบหายแล้วฮะ ปูหาย เฮ้ย ผมยังไม่ได้ ผมยังไม่ได้ตบมันเลยนะ หายไปไหนวะ ฮัลโหล ปู ปู โป ไม่มี ไม่มีเราก็กลับฮะ ดูไอ้ฉลามตัวนั้นแม่งนำหน้าเราไปแล้ว <laughs> เห็นเราเป็นหัวหน้าไหมเนี่ย มาฮะ อุตส่าห์เสียเลือดเสียเนื้อ สุดท้ายปูหายไป โอ้ เซ็งเลย ก็ กินกินฮะ กินให้หมด กินให้หมด รับเต็มแล้ว เรากินแป๊บเดียวเลือดก็เด้ง เฮ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว ต้องรีบขึ้น ต้องรีบขึ้น เงียบดูด พลังดูด พลังดูด อื้อหือ ดูดเยอะฮะ ไอ้พวกลูกพวกอะไรพวกนี้ไม่ต้องสนใจฮะ เราก็ โปเตโต้อย่างเดียวเลย อะไรวะ โปเตโต้ ทิ้งไว้กลางทางฮะ อ่า <laughs> ตบ ตบมุกเอง เล่นมุกเอง เออ เน่าเน่าเน่าเละ เหลืองเลยจังหวะนี้ กินให้หมด กินให้หมด โกรู้แล้ว โกรู้แล้ว ช่วยเวลาตั้ง หาเงินหาทอง มาเลี้ยงครอบครัว ยำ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  อืม รสชาติก็ไม่เร็ว <laughs> โอเค กิน กินให้หมด กิน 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 อะไรในน้ำ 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 กินให้หมด อืม อืม รสชาติเหมือนไก่ เดี๋ยวเดี๋ยวคน คน เอากินไปแล้ว สงสัยลูกเรากินไปแล้วฮะ นี่คนคนคนเมื่อกี้คนอ่ะโดนโดนแดดไปแล้ว ซึ่งข้อดีของการมีลูกนั้นก็ ถือว่าดีฮะ เพราะลูกมันช่วยกินแล้วก็เด้งเลือดให้เราด้วยเด้งเลือดให้เราด้วย ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีคนสองคนคนสองคนสองสามคนสองคนนี่ว่าสามสามเออ สามหรือสองไม่รู้ ขึ้นไปนู่นขึ้นไปนู่นอีโอ้ อ่า อืมรสชาตินกก็ไม่เลว เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์บินบิน บิน เฮ้ยอย่าขี้โกงดิ อย่าขี้โดกโกงลงมาลงมา มันไม่ลงมาฮะมันขี้โกงฮะอืม อืมได้เพชรมาก้อนหนึ่ง เออ อ้อมนี่ฮะอ้อมนี่อ้อมนี่เราขึ้นไปกินบนนี้ ยูโจจบ อ่า ทางนี้บ้างทางนี้บ้างทางนี้มีปูมีคน ปูมีคนขึ้นไปข้างบนเออ ถ้าบินไม่หามากฮะถ้าบินถ้าบินดูถ้าบิน ฟิว มาฮะบินจะสุดแมปเลย น่าไม่มีอะไรให้แดกนี่หว่าเราจะชิว เราเราจะทำเสียงกินทำไมวะ อืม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 รสชาติดี ก็ไม่เร็วนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อยาก กินกินกินเจาะเจาะเรียบร้อยแล้วก็กิน กินเงียบ บินอีกรอบดูด นะฮะระเบิดระเบิดลูกนี้เราก็กินได้เราก็กินได้ กินได้ใช่ว่าไม่เคยกิน อืม อืม ยำยำอืม อืมรสชาติก็ไม่เลวนี่กินให้หมด กินให้หมดฮะกินให้หมด กินไปกิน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  กิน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  I am eat I am eat โอ้เลเวลเลเวลสี่แล้วตัวใหญ่ขึ้นแล้วตัวใหญ่ขึ้นแล้วฮะ ใหญ่ขึ้นไปโคตรๆด้วย เยี่ย นางแดก อืม นี่แต้มยังหกแสนอยู่อีกล่ะสงสัยเรากินไม่พอฮะ สงสัยกินไม่เยอะพอกินอีกกินอีกกินอีก ยำ เรือดำน้ำเรือดำน้ำเรือดำน้ำมาคุยกันหน่อย ซึ่ง missile ของเรือดำน้ำไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหาฮะมันเจาะเกาะเราไม่เข้า อืมจ้องตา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 อะไร อะไรอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ <laughs> คนจ้องตานะเว้ย แพ้คนจ้องตา นี่ นี่กินให้หมด กินไปกินไป กิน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  แรงดึงดูดแรงดึงดูด แรงโน้มถ่วงจะถ่วงให้เราถอยไปโว้โหโว้โหเพลงอะไรวะ แรงแรงโน้มถ่วงไม่ใช่แรงดึงดูดทุย มุกแปลกอีกแล้ว มาฮะออมนี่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 กิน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  อืมอืม อ่า เมกะเมกะโรดอนเหรอเมื่อก่อนมันเคยใหญ่ที่สุดฮะ เมื่อก่อนนั่นมันเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้เราใหญ่สุด กินให้หมดเลย ยำอืม อืมยำยำ ไอตัวนี้เล่นได้ทั้งวันนะเนี่ยขอแค่มีของกิน ขอแค่ปลาไม่หมดน้ำนะเราเล่นได้ทั้งวัน อืมอืมไอพวกนี้ หาเรื่องปลาแล้วหาเรื่องปลาแล้ว ปลาหน้าขนปลาหน้าขน เออต้องกินปลาหน้าขนนี่หว่า ปลาหน้าขนอยู่นี่ฮะมันจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลงไปกินปลาหน้าขนกัน สวัสดีแมงกะพรุนสวัสดี อุ้ยแมงกะพรุนขอกินหน่อยไม่เพิ่มอะไรนี่หว่า แมงกะพรุนใจร้าย ใจร้าย ปลาหน้าขนอุ้ย สายชาร์จหลุดฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวสายชาร์จเข้ายังวะ เออ ชิบหาย เออเออเข้าละเข้าละ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังเล่นนะ เป็นการลงทุนที่ ไม่คุ้มเสี่ยงเท่าไหร่ฮะ เนี่ยพอประทังชีวิตไปวันๆรีบขึ้นไปข้างบนดีกว่าฮะรีบขึ้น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  รีบขึ้นรีบขึ้น ด้วยแรงดึงดูดด้วยแรงดึงดูด อืม ตรงนี้นี่เข้ามาเอาหมีให้ไหมเนี่ยระเบิดนี่เต็ม สวัสดีสวัสดีสวัสดี อุ้ยไม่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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นั่นก็น่ากลัวนะไอ้นั่นก็น่ากลัวอยู่นะ อือหือไอ้ตัวนี้นี่กินรัวฮะสบายใจ สบายใจได้สบายใจได้สบายใจได้ สบายใจได้เหมือนมีบ้านอยู่ในตัว อุ้ยอุ้ยอือหือ แข่งเครื่องบินฮะเมื่อกี้ สวัสดีครับสวัสดีครับมากินถึงที่ฮะบริการฮะ Delivery ฮะ I am is delivery delivery บริการจัดจัดกินจัดกินถึงที่ อืมอุ้ยผู้หญิงว่ายน้ำผู้หญิงว่ายน้ำ อืมตายไปแล้ว อืม ช่วงโกลูนฮะช่วงโกลูนฮะคูณแปดสิบเก้าฮะช่วงนี้เก็บเก็บแต้มฮะเก็บแต้มไว้เก็บแต้มไว้ เก็บแต้มไว้ได้เปรียบ มีพายุอยู่มีพายุอยู่ เครื่องบินก็เครื่องบิน Yeah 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 คือมันดีนะ ตัวไอ้ตัวนี้ดีมากๆเลย ก็คุ้มคุ้มค่าฮะกับการเล่นเล่นมานาน กินถึงนก กินถึงนก กินถึงเครื่อง สุบเลือดสุบเนื้อกันเลยทีเดียว อ้วอ้อ ตายฮะ ล้านแปด อะไรวะเนี่ย นะ เดือนล้านแปด ตังก็อยู่เท่านี้ อืม ก็ประมาณนี้ฮะ เกม Hungry Shark Evolution นะฮะ นะฮะ ก็ผมจะพยายาม กลับมาทำคลิปหลายๆคลิปเนาะ เผื่อ เผื่อใครอยากดูอ่ะเนาะ ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเวลา ว่างผมน้อยมาก หรือน้อยมากเลย แต่ก็จะพยายาม กลับมา ทำคลิปให้อีกอยู่ดีเนาะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมฮะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนฮะ Say goodbye.